ยัง
กดเริ่มตรงไหนวะ
ล้น ล้นอัดเออพอ เออ อย่าสั่นอย่าสั่น อย่าสั่นนี่สั่นเอาไหม
เวลาตูมมันจะสั่น
เออมันนิดเดียว
ไปลองทุบจับดิ
ก็สั่นน้ำเหี้ยอะไร
ไปลอง
ลองอ่ะลองลอง
เงินเหี้ยสีดำ
เฮ้ย
ล้นล้น
เฮ้ยไม่คุยกันเลยอ่ะเฮ้ยคุย
ตอนนี้เรากำลังมา
ออกรถแล้วออกรถแล้ว
เราแกล้งเพื่อนอยู่นะครับ เราไม่ได้ตั้งใจนะครับให้มันเป็นอย่างนี้
Sorry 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 กันเน็กชูปะชูปะชูปะ
โอ้งอนกันเลย เฮ้ยอะไรวะมันขนาดนั้นเลยเหรอวะแล้วแค่ขังมันเนี่ยนะ
วุ้ยชิบหาย
แสดงว่ามันยังไม่งอนมากถ้ามันงอนมากมันจะไม่รอหรอก
อืม
อย่างพูดตรงๆผู้หญิงอะทั้ง
อุ้ยลูกโตลูกโต
ถ้างอน <laughs> เฮ้ยไปแล้ว ถ้าถ้ามันถ้ามันงอนมากมันไปแล้วมันรอหยุดก่อนให้รู้ว่างอนแล้วมันก็ขี่ไปเว้ย
เฮ้ยมองหา เฮ้ยเอาให้มั่นใจเอาให้ไกลที่สุดถ่ายให้ได้ไกลที่สุด
แล้วไปแล้วขี่ออกไปแล้ว คุยเตแม่งถ่ายสั่นนี่ถ่ายไม่เห็นสั่นเลย
เรียบร้อย
ไปแล้วคุย